ซีรีส์นี้ชื่อว่า Yoki Gemstone Prince อันนี้ให้ทายคืออะไรนะ ดึ๊บ อุ๊ย โอ้โอ้ สวยมาก
ฆ่าน้องเขาแล้ว
โอ้ย <laughs> น้อง ถือไปสิ สวัสดีค่ะ พบกับ bambambino Channel นะคะ กับรายการแงะแกะกล่องค่ะ เย่ วันนี้แบมจะมารีวิว โยกิค่ะ โยกิคืออะไร โยกิก็คือน้องเป็นค้างคาว ซึ่งน้องอ่ะออกมาสองซีรีส์ ซีรีส์หนึ่งอ่ะเป็นเกี่ยวกับ gemstone หรือว่าเป็นพวกอัญมณี อีกอันนึงจะเกี่ยวกับจักรวาล เกี่ยวกับโลกอะไรอย่างเงี้ย โลกพระจันทร์อะไรประมาณนี้ ส่วนวันนี้ที่จะมารีวิวจะเป็นของ gemstone โยกิเนี่ยมันเป็นดีไซเนอร์ชาวฮ่องกง เป็นคนคิดค้นน้องขึ้นมา สองอันเนี้ยเริ่มหายากแล้ว แล้วก็ราคาค่อนข้างสูง เดี๋ยวบำลองแกะนี้ให้ดูก่อนได้ไหม จะได้มาดูก่อน ก่อนแกะแอร์ซีรีส์ใหญ่ อี อุ้ยอันนี้มี มีกันบูดมาด้วย มีกันบูดมาด้วย เขาเรียกกันอะไรนะ
กันชื้น
<laughs> เฮ้ย โอ้สวยมากโอ้สวยมาก โอ้ย น้องคือตัวอะไรอะ
Mercury โยกิครับ ดาว Mercury
โยกิ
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 Mercury ก็คือดาว Mercury ไง อันนี้เป็นระบบสุริยะจักรวาลทั้งหมดเลย
สวยมาก คือจะบอกว่าซีรีส์ของโยกิอะ เห็น เห็นมันดูเฉยๆนะ พอบัมเห็นตัวจริงเท่านั้นอะ คือบัมซื้อเลย หาซื้อเลย ไป แล้วก็ใบการันตีว่าน้องเป็นตัวนี้นะ นี่ ไป อันนี้คือซีรีส์จบไปแล้วกับซีรีส์จักรวาล ประมาณคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวคราวนี้เรามาเปิด gemstone ดีกว่า ซีรีส์นี้ชื่อว่า Yoki Gemstone Prince ก็คือเจ้าชายโยกิที่ครอบครอง gemstone นั่นเอง แกะเลยนะ นี่ สวย เป็นไง
อืมแต่ซีรีส์นี่คุ้มครับคุ้ม
สวย สวยจริง หู มันก็สมราคามานะ ของมันเยอะอะ ปึ๊บ กล่องแรกของซีรีส์นี้ แล้วธีมเนี้ยมันมาในธีมของ เอ่อ เจ้าชายโยกิที่ครอบครองอัญมณีใช่ไหม อุ้ยมาถึงเห็นชัดเลยแป๊บนึงนะ ตึ๊บ คืออะไร
ไข่มุก
เฮ้ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อุ้ย น่ารักนี่ ให้ดูก่อน ให้ดูตัวเพียวๆก่อน แล้วก็ไข่มุก เจ้าชายโยกิผู้ครอบครองไข่มุก เป็นไง น่ารัก น้องคือ prince นี่ prince แห่งไข่มุก ตัวที่สอง ทูมารีน น้องคือทูมารีน
หรอ อ๋อใช่ทูมารีนเห็นละ
ปึ้ง ไหน โอ้ น้อง ให้ดูให้ดู น้องครอบครองทูมารีนนะตัวนี้ ทูมารีน ทูมารีน น้องครอบครองทูมารีน นี่คือขาหน้าน้องเหรอ ทำไมทุกตัวใช้เท้าเหน็บหมดเลย นี่มันอัญมณีเลยนะน้อง
น้องไม่มีมือ
เอ้า ทำไมน้องมือด้วนอ่ะ อ๋อ น้องอาจจะซุกมือเข้าไปใน ในผ้าคลุมอ่ะ เพราะน้องเป็นเจ้าชายไง
ข้าว
เออ อ่ะ อันนี้คือตัวทูมารีนค่ะ ไปตัวต่อไปเลย อุ๊ เห็นเลยอ่ะ อดลุ้นเลย นี่ เอ้า
อเมทิส
เอ้า แล้วน้องถืออเมทิสออกมาเลยเหรอ อันนี้คือตัวอเมทิส โยกิแห่งอเมทิส เจ้าชายโยกิแห่งอเมทิส นี่ ปกครองดินแดนอเมทิส นี่ ไข่มุกนี่คือแห่งความงาม แล้วตัวที่สองเป็น เป็นทูมารีน
ทัวมารีน
ทูมารีนช่วยอะไรอ่ะพี่วิก
ปัญญา
เกี่ยวกับปัญญาเนาะ แล้วก็อเมทิสก็เกี่ยวกับความคิด เกี่ยวกับการนั่งสมาธิ ทำให้มีสมาธิ มีสติ นี่นี่นี่ อันนี้มา กลิ้ง อันนี้ให้ทายคืออะไรนะ
แองเจิลอาวา
ดึ๊บ อุ๊ย โอ้ โอ้ สวยมาก
เป็นตัวหน้ากล่องนะตัวนี้
เฮ้ย
ตัวหน้ากล่อง
เออ จริงด้วย อ๋อ คืออย่างนี้ คือซีรีส์เนี้ยมันเหมือนแบบมันไล่สีเลยอะ ถ้า ถ้าสังเกตดีๆอะ มันไล่สีจากอัญมณีสีม่วง ไปจนถึงสีแดง ก็คือเป็นสีรุ้งเลย แต่น้องตัวเนี้ยจะอยู่ความเป็น เป็นรุ้งอะ น้องคือทุกเจมมารวม รวมกันในน้องคนเนี้ย นี่ แล้วน้องเป็นนางฟ้าด้วย กล่องที่ห้า อันนี้นี่เลย อะความารีนเนาะ หินอะความารีนเป็นหินที่เกี่ยวกับความสงบ
อืม
นี่ ว้าว ดู สวย นี่ ให้ดู หินของน้องเป็นรูปหัวใจ นี่ อันนี้คือน้องเจ้าชายแห่งอะความารีนค่ะ ก็คือหินแห่งความคิด อันนี้ต้องเป็นซิตรินแน่ๆเลย ซิตรินเป็นหิน คือถ้าสมมุติบำอธิบายอ่ะ คนอื่นอ่ะ มันเป็นหินแห่งการเงิน แต่เป็นเน้นในด้านธุรกิจ เออ
มั่งคั่ง
อืม ความมั่งคั่ง สวยมาก ให้ดูหนึ่งสองปุ๊บ หน้าพริ้มเลย
เอาหน้าถือไว้ก่อน
เดี๋ยวดูสิ ขอดูหน่อย ซิตรินจริงไหม ใช่ อันนี้น้องเป็นซิตริน ดูน้องดิ หน้ามีความสุข happy เบิกบาน คลิปนี้รู้สึกเป็นคลิปที่มีความรู้อะ รู้สึกแบบพูดได้ ขิงได้
ไปรู้อะไรที่คนเขาไม่รู้กันนะ
<laughs> ทำธุรกิจเกี่ยวกับหิน เราก็ต้องรู้เรื่องหินสิ
อ๋อ
เออ ไป ไปอุดหนุนได้นะคะ อยู่ที่ห้างแฟชั่นชั้นสองค่ะ ชื่อร้านแรบบิทมูน
อ๋อ
อุ้ย อันนี้หินอะไรอ่ะ
โก หินทองคำอะ
ปุ๊บ อุ้ย หนึ่งสองจึ๊บ แกะต่อ นี่น้อง อันนี้คือน้อง gold stone ถ้าสมมติว่าเป็น เอ่อ หิน หินไหมทองอ่ะ ความหมายของเขาก็คือการมั่งคั่งเหมือนกัน ร่ำรวยเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องรวมๆเลย ต่างกับซิตรินนะ ซิตรินน้อง น้องซิตรินตัวเนี้ย จะเป็นเกี่ยวกับด้านธุรกิจ ความแบบ เขาเรียกอะไรนะ ทำอะไรก็สำเร็จเกี่ยวกับด้านการเงิน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของกะความมั่งคั่งการเงิน ต่างกันนิดนึง นิดเดียว หมดไปสองแถวแล้ว นี่ สีน้ำเงินคือแร่อะไรอ่ะ
ซัฟไฟร์
ซัฟไฟร์เหรอ คืออันเนี้ยมันออกแนวเน้นอัญมณีมากกว่า สโต stone อ่ะ อืม ถ้า stone มันจะแบบ มันจะไม่มีพวก sapphire เนาะ เพราะ sapphire มันเป็น เป็นอัญมณี เฮ้ย ดู
ซัฟไฟร์นี่คือออกมาตามคอนเซปต์เลยนะ มันเป็นหินแห่งการนอนหลับ
อ๋อ เออลืมลืมบอกเลย
เออหินแห่งการพักผ่อนนอนหลับอะไรเงี้ย
อันนี้น้องเป็น เป็น sapphire sapphire ช่วยเรื่องการนอนหลับ หินแห่งการพักผ่อน แห่งการนอนหลับ ทำให้หลับสบาย อืม มันไม่ใช่หินสิ มันเป็นอัญมณีนะ อันเนี้ย อืม ปึ๊บ อี ruby แน่นอน สีนี้ มาดูกัน เป็น ruby หรือเปล่า ปึ๊บ ตรง ปิ้ง ขอดูหน้าน้องหน่อย น่ารัก น้องเป็น ruby แน่นอน ใช่แล้ว น้องคือ ruby เจ้าชายแห่ง ruby จ้า ruby ก็จะเป็นหินที่เกี่ยวกับเรื่องแบบความรัก ความเมตตา ความมั่งคั่ง คือได้ ได้หลายด้านเลย ก็เกี่ยวกับแนวเสน่ห์เนาะ อุ้ยเหลือสามกล่องสุดท้ายแล้วอะ ซีเคร็ท ยังไม่ออกเลย มาเป็นหัวใจอย่างนี้ก็คือหิน rose quartz นั่นเอง ซึ่งทุกคนจะเข้าใจกันว่าหิน rose quartz คือหินแห่งความรัก ซึ่งมันก็ถูกต้องค่ะ อุ้ยสวยสวยมาก พี่บิ๊กดู พี่บิ๊กดู หนึ่งสองแป๊บ
รถคอใช่ไหม
อืม ดูดิ ดูระบายดิ ระบาย ระบายกระโปรงอ่ะ ไอตรงชายเสื้อน้องอ่ะ เป็นรูปหัวใจหมดเลย น่ารัก มา มาใส่หินนี้กันดีกว่า น้อง
ฆ่าน้องเขาแล้ว
โอ้ย <laughs> น้อง ถือไปสิ อะไร <sighs> อันนี้คือน้องโยกิโรสคอร์สก็คือหินแห่งความรัก ความเมตตา อีกสองกล่องสุดท้าย หนึ่งสองห้าจึ๊บ นี่ diamond แน่นอนเลย ชัวร์ หนึ่งสองมาขาวเลย ตัวขาวเลยหนึ่งสองเว็บ อืม น้องเป็น diamond น้องคือเจ้าชายแห่งเพชร น่ารักอ่ะ คนคิดแบบว่าทำยังไงให้สัตว์ที่เป็นค้างคาวอ่ะ มันออกมาน่ารักได้ขนาดเนี้ย อ่า แล้วอันนี้เราก็ได้ตัว diamond ค่ะ น้องโยกิ diamond นะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับด้านความร่ำรวยเหมือนกัน ส่วนใหญ่อัญมณีส่วนใหญ่ก็จะแบบเกี่ยวกับด้านร่ำรวยทั้งหมดนั่นแหละ แทบจะทั้งหมดเลย แล้วก็หลับฝันดีด้วยอันนี้ อ่ะ ทีนี้กล่องสุดท้ายเราเหลือระหว่างตัว Peridot กับตัว rare ว่าเราจะได้อะไร
อยากได้ secret อ่ะ
บอกว่าไม่ได้ เพราะว่าเราเอาดวงไปกับคลิปที่แล้วไปหมดแล้ว <laughs> เห็นไหม นี่ได้ Peridot
เออพาริดอท
เอ๊ะ หนึ่งช่องปึ๊บ เฮ้ย ทำไมน้องมาในธีมต้นไม้อะ เอ่อ ตัว Peridot เนี้ย ความหมายของมันก็คือเกี่ยวกับความโชคดี ความมั่งคั่ง ใช่ปะ
การคุ้มครอง
การคุ้มครองให้ปลอดภัยอะไรประมาณนี้
อืมกำคอง
สรุปวันนี้เราก็ไม่ได้ตัว secret แต่เราจะไม่ทำให้ผู้ชมผิดหวัง เราก็เลยเตรียมใจไปแล้วว่าเราจะไม่ได้ เราก็เลย ไปจัดตัว secret มาให้ผู้ชมดูจ้า บอกก่อนว่าตัวเนี้ย ราคาเท่าตัวนี้เลย ทั้งกล่อง อันนี้กล่อง สามพันห้า อันนี้ตัว สามพันห้าร้อย ค่ะ แพงมาก
การ์ดสีดำปะข้างหลังสีดำปะ
ไม่ไม่ดำไม่ดำไม่ดำ
อ๋อเหมือนกันเลย
ไม่ไม่ไม่เหมือน ไม่เหมือนไม่เหมือนนี่ อุ๊ย นี่คือที่แตกต่างก็คือ ถุงใหญ่กว่า ไป อุ๊ย ยังไม่แกะเลยอะ ถ้าแกะแล้วเราขายไม่ได้เลยนะ ตัวเดียว สามพันห้าร้อย ก็ถ้าแปลในความหมายของหินก็อาจจะทำให้คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยมาด้วยความจริงใจหรือว่าเข้าหาเราด้วยความแบบความจริงอะไรอย่างเงี้ยไม่หลอกลวงก็อาจจะเป็นหินประมาณนี้เนาะในความหมาย นี่แล้วอันนี้ก็คือตัว secret ของซีรีส์ Yoki Gemstone Prince นี่น้อง น้อง น้อง เดี๋ยวเรามาจัดเรียงให้ดูดีกว่าว่าซีรีส์ทั้งหมดนี้มีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของซีรีส์นะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้าง แบมแบมแบมชอบ ชอบตัว ตัว ตัว secret ละกัน
ชอบเพราะสวยหรือเปล่า
เพราะมันแพง <laughs> จะบอกทุกท่านผู้ชมว่า น้องๆทุกท่านว่า อันนี้ถกเถียงกับพี่วิกเป็นอาทิตย์ว่า ซื้อไม่ซื้อ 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 สรุปก็คือได้น้องมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันค่ะ ว่าน้องตัว secret เป็นยังไงบ้าง เพราะซีรีส์นี้อาจจะไม่ได้ผลิตอีกแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นแบบ ไม่ไม่แน่ใจเลยอืม
เออใช่
แล้วก็เลยอ่ะเอามาให้ดูกันให้ครบ
อันนี้ของป๊อปอาร์ตนะ
อืม เออ ใช่ลืมบอกว่าเป็นของ Pop Mart เอ้ยลืมตัวนี้ได้ไง
เออโชว์อยู่ด้านหลังสุด
จะบอกซีรีส์นี้สวย
เออดี
จะบอกว่าอยากได้ซีรีส์นี้เพิ่ม เพราะว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยคือน้องจะมี prop เป็น gem ใช่ไหม แต่เนี้ยน้องมี prop แบบอลังการอะก็คือตัวอื่นๆนี่คือน้องยืนบนลูกโลกเลยนะเอาไหมเผื่อใครแบบ ถ้าใครอยากให้แกะซีรีส์นี้ พิมพ์มาบอกแบมหน่อยนะคะ ว่าอยากอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย ว่าเป็นซีรีส์แบบจักรวาล เดี๋ยวแบมจะไปพยายามหามาให้ได้เลย ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว Yoki Gemstone Prince นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ